ซินฮวน จินซูซู ว้าว คุณป้าซูซูกับคุณลุงซินฮวนนี่ เป็นเพื่อนบ้านของหวานหวานและพวกเขาก็ดีกับหวานหวานมากๆเลยนะคะ สามีของฉันเขารู้ว่าหวานหวานจะกลับมาที่นี่ก็เลยทำอาหารหลายอย่างมากเลยค่ะ หลังจากที่หวานหวานเธอไปจากที่นี่เนะคุณลุงได้เตรียมทำปิ่นปักผมให้เธอด้วยนะ ลองดูซิว่าชอบหรือเปล่า ค่ะ รีบดูเร็วชอบไหม ว้าว มันสวยมากๆเลยนะคะเนี่ย ว่าแต่ว่าคุณหนูจีนครับ แล้วลูกของพวกคุณล่ะครับ คุณลุงซินคะ หวานหวานอยากได้แมงมุม เจ้าหมูแล้วก็ลูกเหล็กด้วยนะ อ๋อ ฉันกับซินฮวนวางแผนจะไม่มีลูกกันนะคะ เอ๋ สิ่งที่คิด หรือว่าพวกเขาจงใจจะมาปล้นลูกสาวของเราอย่างนั้นเหรอเนี่ยนี่ตัวชา เอ๋พี่รองคะ นี่พี่รอง กินส่วนของเจ้าหมาน้อยได้ยังไงกันล่ะคะเนี่ย หา พี่รองคะ ตำแหน่งที่พี่รองนั่งอยู่นะ คือตำแหน่งของสุนัขสายฟ้านะคะ ตำแหน่งของหมาเหรอ แล้วชามนี้อะ ชามนี้เนี่ยไม่ใช่ แต่ว่าชามที่พี่ใส่ซี่โครงเอาไว้นะ ก็คือชามข้าวของเจ้าหมาน้อยยังไงล่ะ หวานหวานแล้วทำไมเธอไม่รีบบอกพี่ให้เร็วกว่านี้แล้ว ก็หนูนึกว่าพี่รองนะอยากจะทานข้าวกับเจ้าหมาน้อยนี่นะ แล้วอีกอย่างนะบนชามก็มีชื่อเขียนเอาไว้แล้วด้วยนะ ถ้าว่าไม่เชื่อ ก็ลองดูนี่สิ โอ้ จบกัน ฉันซูหมาซือจบแล้วสินะ ข่าวดังซูหมาซือกินอาหารหมา นี่พี่รองคะ คุณลุงกับคุณป้านะมีสุนัขเพียงตัวเดียวที่บ้าน แล้วสุนัขก็แปรงฟันทุกวัน เพราะงั้นน่ะ ฟันสะอาดแน่นอนค่ะ ช่างเถอะ เธอไม่ต้องพูดถึงมันแล้วเหรอเนอะ ฉันเข้าใจแล้วล่ะ พี่รองคงหิวมากสินะ พี่รองคะ ลองกินอันนี้สิ อร่อยมากๆเลยนะ แหวะเฮ้ยไม่อร่อยเลย หลังอาหารเย็น หวานหวานนี่ ป้าจีนเนอะซื้อขนมให้ลูกกินบ่อยหรือเปล่าเนอะ ก็คุณป้าจีนน่ะเป็นคนดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าคุณลุงซินเองนะชอบทำกิ๊บติดผมให้หวานหวานบ่อยๆจำได้ว่าอยู่ตรงนี้นี่นะ หวานหวานว่าแต่ลูกกำลังหาอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอ อ๋อเจอแล้ว คืออะไรอย่างนั้นเหรอลูก ของพวกนี้นี่มัน